สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเนมนะคะ ก็มาตกปลายามเย็น ก็หมายนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคย เพราะว่าเนมเคยมาแจมกับพี่เมย์นะ ก็พี่เมย์เขาก็ทำทางลงไว้ให้เราเป็นที่เรียบร้อย
นี่ทุกคนดู ทางลง
เออ ขึ้นลงจนเตรียนนะ แต่ก็ไม่รู้ แต่ก็แต่ถามว่ามีคนอื่นมาตีไหมก็มีแหละเนาะ เพราะเมื่อเมื่อวันนั้นก็เห็นมีเด็กๆฝั่งขนุนถือเบ็ดเลาะอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็จะมาดูว่าเนมอ่ะจะได้ตัวหรือไม่ได้ ยังจะมีตัวมากัดเนมอยู่หรือเปล่า แต่ก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ต้องไปงมกันอ่ะ เอาไป โอเค เดี๋ยวแสงหมด เดี๋ยวแสงหมด ยังไม่ทันจะไปไหนเลยโอ้ยมันลื่นมากเลยอ่ะมันตลกเลยอ่ะตกขาดแล้วมั้งห้ามอะไรแต่กล้องอุ้ยเจ็บว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ acting ด้วยของจริงนะทุกคน
อยู่นี่ตอนแรกกัดไม่โดนครับ หยุดเลย หยุดให้มันกัดพอมันกัดแล้วนี่ เอสากบยางนินจาเต่านะคะ ของพี่ซีแนนนี่นะสีส้มสีส้ม คันที่เนมใช้วันนี้ก็นี่เลยค่ะ คันแมดด็อกนะคะ เวทแปดสิบหกนะคะ คู่กระสาย หนึ่งจุดห้า นะจ๊ะฮอกอายของพี่มิมี่ แต้มแรกมาแล้วเข้าตาเลยเห็นไหมนี่
มัดปึ๊กมัดปึ๊ก
ตอนแรกกัดไม่โดนเห็นปะ เนมหยุดแล้วน้องก็มากัดซ้ำเนมก็เลยวัดเลย
ใช่ จบ ปึ๊กเลย
A few moments later.
อุ้ยตัวใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ปะวะ ทำไมมันกดแรงจังอะ มันกดแรงมากอะ โอ้โห ทุกคน
มันจะเต้า
กบยางพี่ซีแนน นินจาเต่าสีส้มแต้มที่สองเนี่ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาติดติดเลย
ใช่
ขนาดตีไม่ถึงนะ ยังพูดเลย นั่นเนมตีไม่ถึง
เกือบไปแล้วตากล้องเกือบไปแล้วเกือบกดไม่ทันเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้หันดูอะไรครับ
หันไปดูเสียงใคร ได้ยินเสียงไง อื้อหือ หูกบหาย กบหายอะ บอกเลย
ดูดเข้าไป
นี่คือแต้มที่สามของเนมนะทุกคน นี่ กบหาย <laughs> นะก็นี่เลยคันเดิมเลยคันแมดด็อกนะคะเวทแปดสิบหกนะคะคู่กับสายของไอหนึ่งจุดห้านะจ๊ะ กบที่น้องอมเข้าไปก็คือ
กบ
กบนินจาเต่าของพี่ซีแนนนะสีส้มนี่ อมมิดอะ
จะ
จะขอปิดคลิปก่อนเพราะว่าแสงจะหมดแล้วแต่ก็อาจจะตีต่อสักสองสามไม้นะ
ปลาเริ่มกัด
ใช่ปลามันเริ่มกัดแบบช่วงจะมืดไม่มืดเนมโดนกัดข้างหน้าตรงเนี้ยคือเนมกำลังเผลอ แล้วคราวนี้พอได้ยินเสียงกัดหันมาน้องกัดไม่โดนก็เลยปล่อยจมน้องก็กัดโดนนะแล้วแต่เหมือนเบ็ดว่าเบ็ดมันฝังไม่ไม่แบบว่า ไม่หมดมันก็เลยหลุดไปตอนจะยกขึ้น นะโอ้โห จิบไม่เล็กเลยข้างหลัง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เนมด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ได้สามขนอนะคะจากกบพี่ซีแนนนะคะสีส้มนะจ๊ะ